สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำกินทำขายบายยายอ้อยอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะพามาทำเปลือกส้มโอเชื่อมกันค่ะ เปลือกส้มโอที่ใช้สองลูกค่ะ ปอกเปลือกออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำไปชั่งค่ะ คือตัดแต่งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนำไปชั่งนะคะ ก็จะได้แปดร้อยกรัม ปอกส่วนที่เขียวๆออกให้หมดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขมนะ ปอกออกให้หมดเลยค่ะ เมื่อปอกเสร็จแล้วเราก็จะนำมากรีดเป็นร่องๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ กรีดให้รอบเลยนะคะ เราอยากได้ชิ้นใหญ่เราก็ทำเป็นร่องใหญ่หน่อยนึง แต่ถ้าเราอยากได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้เราก็จะกรีดเป็นร่องแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ใช้ปลายมีดงัดตรงนี้ออกเลยค่ะตรงส่วนนี้ออกเลยนะคะ แล้วก็ใช้หัวแม่มือกดลงไปค่ะ กดลงไปตามเนื้อส้มโอนะคะ นี่แบบนี้เลย ง่ายค่ะ ไม่ยาก ถ้าใช้วิธีนี้จะง่ายมาก ค่อยๆดันไปจนหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแยกเนื้อออกมาแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ยากนะคะ ง่ายค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตามที่เราต้องการ นี่เลยค่ะ ค่อยๆหั่นไปนะคะเราอยากได้ชิ้นใหญ่เราก็หั่นชิ้นใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาตัดแต่งนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่เราจะลอกที่เป็นเส้นใยแข็งๆออกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เราก็ตัดแต่งตามที่เราต้องการก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ ดูนะ เส้นใยแข็งๆแบบนี้เราจะเอาออกให้หมดเลยนะคะ อันนี้เราก็ตัดแต่งให้สวยงามค่ะ ตามใจเราชอบเลยค่ะเมื่อเราตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอามาแช่น้ำเกลือค่ะ เราจะแช่น้ำเกลือจนกว่าจะนิ่มนะคะ ใส่ไปเลยค่ะเกลือไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ อันนี้ยายใส่ไปประมาณสองขีดเกือบสามขีดได้มั้งคะ แล้วก็ขยำแบบนี้ค่ะ ให้เกลือละลายดีนะคะ แล้วเราก็จะมากดค่ะ ใช้อะไรก็ได้นะคะ กดให้จมน้ำแบบนี้ค่ะแช่ไว้จนกว่าจะนิ่มเลยนะคะ อันนี้ของเรานี่จะแช่อยู่ประมาณสองชั่วโมงได้มั้งคะ เพราะว่าส้มโอนี่เปลือกตอนมาไม่ใช่ส้มโอสดใหม่ๆเลยค่ะ ก็เอามาไว้สักอาทิตย์แล้ว มันก็เริ่มนุ่มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะแช่แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะบีบน้ำเกลือออกให้หมดเลยนะคะ บีบให้น้ำเกลือออกให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะบีบได้ค่ะ เมื่อเราบีบเสร็จแบบนี้แล้วเราก็จะนำมาล้างน้ำสะอาดอีกสามน้ำนะคะ ล้างทั้งสามน้ำเลย นี่ขยำขยำนะคะ ให้น้ำเกลือที่แบบ อยู่ในตัวเปลือกส้มโอเนี่ยค่ะ ให้ออกให้เยอะที่สุดค่ะ ความขมก็จะได้หลุดออกมาด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะมาใส่น้ำที่สองแล้วนะคะ อันนี้น้ำที่สองค่ะ เราจะล้างอีกน้ำหนึ่งนะคะ เมื่อครบสามน้ำ อันนี้น้ำที่สามนะคะ ที่เราไปแช่นั้น เมื่อครบสามน้ำนะคะ เราก็จะ ขยำน้ำเกลืออีกครั้งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ที่เราเลยนะคะ จะใช้เกลือเยอะเกลือน้อยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ล้างความเค็มออกอยู่ดี เราจะขยำแบบนี้นะคะ เอามาใส่อีกครั้งหนึ่ง คือขยำรอบน้ำเกลือรอบนี้ก็จะล้างน้ำเปล่าอีกสามครั้งเหมือนกันค่ะ ทำให้ครบนะคะ ขยำน้ำเกลือหนึ่งครั้ง ล้างน้ำเปล่าอีกสามครั้ง ทุกขั้นตอนต้องบีบน้ำออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแช่น้ำปูนใสกันค่ะ น้ำปูนใสใส่ให้ท่วมเลยนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หาอะไรมาทับนะคะ ให้มันจมลงไปแบบนี้ค่ะ ให้มันท่วมเลยนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเราก็มาเอาออกค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะล้างน้ำปูนใสอีกสองครั้งนะคะ เราจะล้างน้ำสะอาดอีกสองครั้ง เมื่อทำเสร็จครบแล้ว นะคะ เราก็จะ เตรียมตั้งน้ำกันค่ะ เนี่ยนะคะ ทำให้ครบก่อนนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้น้ำที่สองค่ะ เห็นไหมคะ เราจะทุกขั้นตอนเราจะต้องบีบน้ำออกให้หมดนะคะ บีบให้ให้ออกให้หมดเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะมา ตั้งน้ำค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ กะน้ำให้ท่วมเปลือกส้มโอของเรานะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เปลือกส้มโอลงไปต้ม นับจากน้ำเดือดนะคะ สองนาทีค่ะ แค่สองนาทีนะคะ แล้วก็เอาลง ถ้าใครจะปล่อยไว้ให้เย็นคาหม้อเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทำแบบนี้คือเอามาใส่ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะบีบน้ำออก แล้วเราก็ จะไปเชื่อมกันค่ะ นี่ขั้นตอนนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำไปเชื่อมนะคะ เปลือกส้มโอเราแปดร้อยใช่ไหมคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายแปดร้อย น้ำสะอาดแปดร้อย ตั้งให้เดือดก่อนที่จะใส่เปลือกส้มโอนะคะ นี่เปลือกส้มโอที่เราบีบน้ำออกจนแห้งแล้วนะคะ เราก็นำลงมาในน้ำเชื่อมเลย ค่อยๆต้มไปนะคะ เห็นไหม น้ำเชื่อมจะซึมเข้าไปอยู่ในส้มโอค่ะ เมื่อเริ่มใกล้ใกล้จะแห้งนะคะ นี่เราก็จะใช้วิธีนี้เลยค่ะ ตักน้ำเชื่อมขึ้นมาราดหรือไม่ก็พลิกจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ เมื่อแห้งแล้วเราก็จะมานำใส่ถาดแบบนี้ เพื่อที่จะไปตากแดดนะคะ อันนี้จะไม่มีน้ำตาลเกาะนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ หวานหวานนุ่มๆข้างใน ถ้าอยากจะได้แบบน้ำตาลเกาะค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟนะคะ อันนี้เราไม่ได้ เอ่อเพิ่มน้ำตาลเยอะนะคะ ถ้าใครอยากให้เกาะเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำเชื่อมเข้าไปอีกได้นะคะ เพิ่มน้ำตาลทรายเพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปแล้วต้มเลยค่ะ ต้มใหม่ค่ะ แล้วก็ให้แห้งเป็นเกล็ดแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ